One News ตรงไปตรงมา
กด Like ใช่เลย ถ้าพูดถึงเกาะเสม็ดสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดระยอง ที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แวะเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลายคนคงจะนึกถึงการพักผ่อนบรรยากาศดีๆของชายทะเล แต่ที่นี่ยังมีกิจกรรมดีๆอีกด้วยนะครับ ล่าสุดมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นที่เกาะเสม็ดครับ คือการแข่งขันจักรยาน PTTGC เกาะเสม็ดเสือภูเขา 2015 ตอนเสม็ดเสร็จเสือภูเขา ซึ่งเป็นการร่วมมือกันของ PTTGC กับชมรมปั่นจักรยานจังหวัดระยอง จุดที่แข่งขันคืออุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าครับ งานนี้เปิดลงทะเบียนกันตั้งแต่ช่วงเช้า บรรยากาศคึกคักมากๆ เพราะมีนักปั่นจากทั่วประเทศมาร่วมงานกว่า 300 คน
เสม็ดเสร็จเสือภูเขา ซึ่ง
อืม
เราเชิญชวนนักปั่นจักรยานเนี่ยมาปั่นที่เกาะเสม็ดมาดูความสวยงามของเกาะเสม็ดแล้วก็ทำให้เกาะเสม็ดเนี่ยเป็นที่รู้จักไปมากขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพ เมื่อคนมาปั่นจักรยานมากขึ้นเนี่ย สุขภาพก็จะดี อันนี้ก็เป็นการกระตุ้นนโยบายทางด้านภาครัฐด้วย ที่ต้องการให้ประชาชนเนี่ยหันมาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ
จุดปล่อยตัวจักรยานอยู่ที่หาดทรายแก้ว หน้าประติมากรรมรักแท้ แลนด์มาร์คแห่งใหม่บนเกาะเสม็ดครับ
ตอนนี้แคนอยู่ที่การปล่อยตัวการแข่งขันปั่นจักรยานเสม็ดเสร็จเสือภูเขานะครับ ซึ่งตอนนี้จะปล่อยตัวแล้วฮะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ
เส้นทางการแข่งขันปั่นจักรยานในครั้งนี้ยาว 15 กิโลเมตรครับ ใช้เส้นทางบนอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่า ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเส้นทางสุดหินเลยครับ เพราะมีทั้งปั่นบนหาดทราย ปั่นขึ้นเขา ลงเขาทางวิบาก แต่ว่านักปั่นแต่ละคนก็เต็มที่มากๆ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อย แต่ว่าวิวสองข้างทางที่ปั่นจักรยาน ถือว่าเป็นกำไรของนักปั่นครับ เพราะว่าสวยมากๆ การแข่งขันนั้นใช้เวลาประมาณ 40 นาที นักปั่นก็มาถึงเส้นชัยกันจนครบแล้วครับ ถึงแม้ว่าจะปั่นจักรยานมาเหนื่อยๆ แต่ดูจากสีหน้าของแต่ละคนนั้น บ่งบอกได้ถึงความสุขอย่างเห็นได้ชัด
จะขอเชิญชวนสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมาเกาะเสม็ดก็อยากจะขอเชิญชวนให้มาเที่ยวเกาะเสม็ดกันมากๆเกาะเสม็ดยังมีธรรมชาติให้พวกท่านได้เที่ยวอีกเยอะ ส่วนเรื่องจักรยานก็มีสนามจักรยานที่ ปั่นแล้วท้าทายความสามารถ ก็เรียนเชิญครับผม
มาถึงการมอบรางวัลครับ รางวัลนั้นจะได้รุ่นละ 7 คน ถึงแม้ว่าหลายคนจะไม่ได้รับรางวัล แต่ว่าพวกเขาก็ได้ความสุขจากการออกกำลังกายแบบที่พวกเขารัก นั่นก็คือการปั่นจักรยาน
กิจกรรมเสม็ดเสร็จเสือภูเขาที่นี่ดีมากๆครับ เพราะว่านอกจากเราจะได้ปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายแล้ว กิจกรรมนี้ยังทำให้เราได้รู้ว่าบนเกาะเสม็ดยังมีธรรมชาติที่สวยงาม หลงเหลือให้เราได้ดูกันอีกมากมาย แบบนี้แค่ต้องขอกด Like ใช่เลย
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
One News ตรงไปตรงมา